สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง NUENG ZEED นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา สั่งของนะครับ จากแอปคูปังนะครับนี่ผมก็เริ่มจากสั่งขนมตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตรงคุมเมฮากีตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก <coughs> ผมเลือกเป็นหมื่นสามนะครับ เพราะเพราะข้างล่างวาอูทุงวาอูทูผมไม่มีนะครับก็เลยเลือกราคาปกติจากข้างบน แล้วก็กดพาโรคุเมพาโรคุเมนี่ก็จะเป็นชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็นี่ สีเขียวนี่ก็คือธนาคารนะครับ ธนาคารของของผมก็จะเป็นฮันนาอึนเฮงก็ฟรีส่งนะครับ ฟรีส่งแล้วก็จะมาถึงประมาณวันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม เดือนเจ็ด โทชอน ถึงวันมกโยอินนะครับ มกโยอิน แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดนี่ครับ อย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยข้างล่างสุดปึ๊บ มันก็จะไปปึ๊บ นี่ หน้านี้เราก็จะไม่ไม่ทำนะครับ กดตรงที่โมทงจัง โมทงจัง นี่ข้างล่างครับ ไม่ปึ๊ด แล้วก็กด กดตรงสีนี่นะครับ กดไปเลย กดตรงขวามือนะครับ ปึ๊บ อ้าวไปไหนวะ กดตรงโมโทจังนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะไปสู่หน้าโอนเงินแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเราเลือกธนาคารที่เราจะโอนไปให้เขาก็คือเอ่อนี่ก็ก็จะมีข้อความเข้าให้ ก็จะมีข้อความส่งเข้าให้นะครับ แล้วหน้านี้ก็จะเป็นหน้าธนาคารอึนเฮงนะครับ เยกุนซู นี่คือก็คือก็คือชื่อนะครับ ชื่อคูปังนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบวอน แล้วก็หมายเลขตรงนี้คือหมายเลขธนาคาร ฮันนาอึนเฮงนะครับ แล้วก็คนไหนที่ นี่ <coughs> ก็จะกดตรงนี้นะครับ บุกชาฮากีบุกชาฮากีนั่นนี้ก็คือคัดลอกนะครับ คัดลอกหมายเลขบัญชีนะครับ นี่เราก็กดเลย ปึ๊บ คัดลอกแล้ว เราก็จะไปแอปธนาคารนะครับ หลังจากที่เราโอนเงินเสร็จนะครับ มันก็จะมีข้อความเข้ามาอีกครับ แล้วก็นี่โอนเงินสำเร็จแล้วนี่ ก็ กดไปเลย แล้วก็ไปที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลนะครับ นี่ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปเลย รอให้มันเข้าหน้านี้ก่อน เราก็จะมาดูนะครับ กดตรงที่เป็นลูกคนอยู่คนนี้ มาอีคูปังนะครับ นี่มาอีคูปัง ก็จะขึ้นปื๊ดนี่ ขนมขึ้นแล้วนะครับ ขนมจะมาถึงวันที่สิบสามเดือนเจ็ดนะครับ โทจอน ก็คือ นี่แล้วก็นี่ หลังจากที่เราโอนเสร็จเราก็กดตรง เราจะมาดูตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะนี่ อันนี้คือเครื่องหมายถูกข้างบนนี้ก็คือเราโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็จะรอขั้นตอนที่สองคือ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็พาทุกคนไปสั่งของนะแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ